สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Unpacking นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ย ผมไปเจอใน Steam มา ซึ่งมันยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะฮะ ผมสนใจเกมนี้มาก ผมเลยโหลด demo มาเล่นก่อนนะครับผม ถ้าเกมนี้วางขายเมื่อไหร่ผมกะว่าจะซื้อมาเล่นนะฮะ เพราะมันน่าสนใจดีนะครับผม งั้นเราไปเริ่มเล่นเกม Unpacking เวอร์ชัน demo กันเลยนะฮะ เปิดกล่อง เกมนี้มันจะเป็นประมาณเกมจัดห้องนะครับผมเอาคือเปิดกล่องมาจัดห้องวางของนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับกับเกมนี้ คือมันไม่มีอะไรเลยนะฮะ มันแบบมันเล่นเพลินดีผมว่าไว้ตรงนี้แล้วกัน กระเป๋าไว้บนโต๊ะแล้วกัน เกมนี้มัน interact ได้หลายอย่างนะครับผม กระเป๋าบนโต๊ะเหรอไม่ ไว้ในตู้ได้ไหมคลิกขวาคือออ rotate อ๋อไม่ได้ โอเค ไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ เฮ้ย เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เอาว่ะ มีถ้วยฟุตบอลด้วย มุมนี้แล้วกัน ดินสอเครื่องเขียน เอ้ยผมว่าเอาจัดใหม่ดีกว่าเอาบอลไว้ตรงนี้ อ่ะ อย่างนี้ดูดีกว่าเยอะเลย ไม้บรรทัด โอ้โห อย่างนี้ หนังสือเรียน แน่นอนว่าตรงนี้นะฮะ สี หนังสืออีกแล้วนะฮะ เฮ้ย ภาพ เอาแปะกับเพดานได้นะครับแปะกำแพงได้ เอาว่าดูดี แปะตรงไหนดี เฮ้ย ตรงนี้โต๊ะ ตรงนี้นะฮะ เฮ้ย ตรงนี้เพิ่งเห็นว่าเป็นเก้าอี้ ปลุกหมู หนังสืออีกแล้วนะฮะ เป็นต้นเรื่องหนังสือใช่ไหมนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นของตกแต่งบางอย่างนะฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเอาไปกันอะไรเนี่ย <laughs> What is this Rubik's Cube อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ trash can แน่นอน ตรงนี้นะฮะ กล่องหมากรุก ไม่เหลือหนังสือไปเก็บตรงนี้ดีวะ นั่นดิ เก็บไว้ที่ชั้นวางหนังสือดีกว่านะฮะ น่าจะเข้าทางกว่าเยอะ ผมขอย้ายของกันนะครับ ไว้อย่างนี้กันเพราะนี่คือโต๊ะเรียนหนังสือเนาะ ปลุกหมูไว้นี่ก่อน โต๊ะเรียนหนังสือต้องจัดดีๆนะฮะ โอเคต่อกันเลยนะครับผม อะไรวะ บอร์ดเกมอีกแล้วนะฮะ ไว้ตรงนี้เลย เคลียร์กล่องแรกไปได้แล้วเอ้ยดูดีอ่ะเอ้ยห้องดูดีขึ้นเยอะเลย หนังสืออีกแล้วไว้ตรงนี้นะครับผม กรรไกรอ่ะ ตรงนี้ ยางลบ ไป เอ้ยตุ๊กตา บนเตียงไว้บนเตียงแล้วกันนะครับผมน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีได้ โปสเตอร์ ตรงนี้เหรอตรงไหนดีอะ มันไม่มีที่เหมาะให้วางเลยอะโปสเตอร์ ไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ หนังสืออีกแล้ว หนังสืออีกแล้วนะครับผมหนังสือเยอะจริง ในระดับความสูงก่อน เฮ้ยเอาว่าเกมบอย เครื่องเล่นเกมก็มีเหรอเนี่ยเท่สัส เอาว่ะ อย่างนี้แล้วกัน ตุ๊กตาอีกแล้วนะฮะ อ่ะไปเป็นเพื่อนยืนข้างๆกันเลย หนังสือนะครับผม อ่ะหนังสืออีกแล้วขยันเรียนนะเนี่ย อะไรเอ่ย What is this อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Flashlight ต้องวางให้มันดีๆนะ ไว้ตรงนี้แล้วกันเพื่อแบบเรียนหนังสือแล้วมันตอนคืนมองไม่เห็นเอาไฟฉายมาเปิดแล้วกันประมาณนี้ อ่ะหนังสือเพิ่มนะครับผม เฮ้ย รถนี่มันรถนี่นะ นี่มัน เชือกกระโดด เอาวะ อะไรไม่รู้ว่าตรงนี้แล้วกันนะครับผม จะได้เคลียร์ของที่ไม่รู้ด้วยว่าคืออะไร อย่ามาย้ายอีกรอบหนึ่ง อ๋ออย่างนี้ดีกว่า เพราะเก็บของมันต้องเก็บมันลิ้นชักเนาะ flashlight อ่ะไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเค กล่องนี้หมดแล้วนะครับผม ดูดีดูดี มากล่องสุดท้ายนะฮะ หนังสือ ตุ๊กตาอีกแล้ว โอ้โห ตุ๊กตาเยอะนะ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ โอ้โห ตุ๊กตาเพิ่ม เอาปุ่มหมูตรงนี้แล้วกันนะฮะ รู้สึกอยากย้ายของขึ้นมา ทำให้ตัวทำงานมันดูมีของบ้าง เอาหนังสือมาวางดีกว่า สักเล่มหนึ่ง โอเค ดูโล่งขึ้นเยอะ ดูดีนะฮะ อ่ะ ฮีโร่ เอ้ย ตุ๊กตาเต็มเลย โมเดล โอ้โห โฮนี่อีกแล้วนะฮะ โฮนี่ อ่ะ เป็นนักสะสมเลยหรือไงเนี่ย นักสะสมนะฮะ โอ้ตุ๊กตาเต็มบ้านเลย โอ้โห อ่ะ เอาอะไรไง คืออะไร ไม่รู้ สองอันนี้ไม่รู้เลยว่าคืออะไร อ๋อ เป็ด <laughs> ตุ๊กตาเป็ด ทำไมน่ารักไง โอ้โห ตุ๊กตาหมู ตุ๊กตาเยอะมาก พิกเจอร์ โอ้ เพลงเลยเหรอ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ แต่เหมือนเป็นกระดาษสักอย่างหนึ่งนะฮะ หนังสือเพิ่ม โอเค อ่ะ หนังสือเพิ่มอีกแล้ว หนังสือเพิ่ม เต็มชั้นเหรอ โอ้ เรียงสีก่อน ให้มันดูดี โอเค หมดนะครับผม อ๋อคือจะบอกว่าให้เปลี่ยนใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อันนี้ป่ะกุญแจ มันมีหนังสือติดกุญแจมันทำอะไร เอ้ยไม่ใช่ดิมันคืออะไรอ่ะ อ้าวไม่มีใบ เอิ่ม ให้ทำอะไรวะ งงนะฮะ มันขึ้นอย่างนี้คืออะไรอ่ะ ผมหาแบบวิธีแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะอย่างนี้เหรอ คือจะบอกว่ามัน อ๋อผมรู้แล้วนะครับว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะฮะ คือจะบอกว่าไอ้หนังสือเนี่ยเป็นหนังสือความลับ ห้ามให้ใครคนอื่นเห็นเพราะว่ามันใส่แม่กุญแจไว้อยู่ดังนั้นนี่คือของลับเราต้องเก็บไว้ในที่ลับๆเขาต้องการจะสื่ออย่างนี้ป่ะใช่ไหม อันนี้ผมตีความเองนะน่าจะประมาณนี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ 2004อะไรอ่ะ อุ้ยห้องครัว ห้องอาบน้ำ เอาว่ะ3ห้องโอ้โห เกมน่าสนใจดีนะครับผม เป็นเกมจัดห้องอะไรประมาณนี้นะฮะ งั้นเดี๋ยวผมขอจัดจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ไว้วันต่อไปเราจะมาเล่นเกมนี้กันต่อนะครับผม ชิวๆ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแค่จัดห้องนะฮะ ส่วนคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมกาชาผมขอพักไว้นิดนึงนะครับผมเพราะผมรู้สึกเหนื่อยมากในการฟาร์มกับ Dragon Ball Legends คือฟาร์มเหนื่อยมาก คือมันต้องให้เวลาผมพักนิดนึงนะครับผมไม่สามารถหาเพชรมาให้ท่านผู้ชมเปิดดูได้ทุกวี่ทุกวันนะฮะ แต่ก็จะพยายามหามานะครับผม งั้นเราไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ